ครับสวัสดีเพื่อนๆผู้ที่ชื่นชอบ หนังสติ๊กแล้วก็ผู้ที่ติดตามช่องดำยางดีดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ที่ไม่เกี่ยวกับ เทคนิคของหนังสติ๊กนะครับแต่ว่าพอดีผม ได้ซื้อสินค้ามาตัวหนึ่งนะครับง่ามตัวนี้เป็นง่ามที่ผม ตามหาอยู่มาพักหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งโดยส่วนมากแล้วง่ามตัวนี้คนที่เป็นเจ้าของ จะไม่ค่อยปล่อยนะถ้าเขามีอยู่ในมือแล้วเขาจะไม่ค่อยปล่อยนะครับ ทีนี้ง่ามตัวนี้ครับครั้งแรกเลยเนี่ยผม ไม่ได้สนใจเลยคือไม่ได้อยู่ในสายตาเลยเพราะว่า คือครั้งแรกเนี่ยที่ผมเล่นหนังสติ๊กนี่คือ ก็ไม่มีความรู้เรื่องของหนังสติ๊กแล้วก็ ไม่รู้เลยว่าง่าม แบบไหนมันจะเหมาะกับเรานะ ซึ่งง่ามตัวนี้นะครับเป็นง่ามนอกสายตานะครับเป็นง่ามนอกกระแสนะ ซึ่งคนไม่ค่อยนิยมนะครับ สาเหตุที่ไม่ค่อยนิยมเนื่องจากว่าน่าจะเป็นที่รูปทรงของมันนะครับ รูปทรงของมันไม่ค่อยสวยนะโดยส่วนตัวนะ ทีนี้ผมจะให้ดูง่ามหนังสติ๊กของผมนะครับ <coughs> ไอตัวนี้นะครับ เป็นง่ามหนังสติ๊กตัวที่ผมใช้ประจำนะฮะเป็นวัสดุโลหะเนื้อเดียวนะครับ สังเกตว่าตรงด้านตรงนี้นะครับ เขาจะทำ slope นะครับ slope นะ ง่ามตัวนี้เป็นง่ามที่ผมใช้ประจำนะแล้วก็ที่ผมใช้แล้วที่ผมชอบก็คือมันรับกับมือเห็นไหมครับพอจับปุ๊บมันจะ รับรูปมือเลยนะ แต่ง่ามตัวนี้มันมีข้อเสียอยู่อย่างก็คือตรงหนีบ ทำหนีบไม่ค่อยดีนะครับ ทำหนีบไม่ค่อยดีนะเห็นไหมครับ เห็นไหม มันจะเป็นแบบทื่อๆนะแต่โดยส่วนตัวแล้วง่ามนี้เป็นง่ามที่ผมถนัดที่สุดณปัจจุบันนี้นะที่ผมใช้ประจำนะครับ อันนี้เป็นง่ามที่ผมซื้อมือสองมาจากน้องท่านที่อยู่อุดรที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ สังเกตง่ามที่ผมซื้อหลังๆมานี่ผมจะซื้อที่เป็นลักษณะที่เป็นโค้งแบบนี้นะ สาเหตุที่มันโค้งแบบนี้ที่ผมชอบเพราะว่ามันเวลาจับแล้วมันจะเข้ารับมือนะ ผมลองแล้วนะครับง่ามตัวนี้นะ ถ้ายิงเยอะเยอะจริงๆเนี่ย มันจะสู้ง่ามตัวนี้ไม่ได้นะครับ ง่ามตัวนี้ดี ยิงเยอะยังไงก็ไม่เจ็บมือเพราะว่ามันเต็มมือมากนะครับเต็มอุ้งเลย แต่มันมีข้อเสียตรงหนีบยาง ไอ้ง่ามตัวนี้ดัน มีข้อดีตรงหนีบยางทำองศา slope ได้ดีเห็นไหมฮะเห็นไหม มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ เดี๋ยววันนี้ผมได้ง่ามตัวหนึ่งมาใหม่นะครับ เป็นง่ามนอกกระแสง่ามนอกสายตานะผมจะแกะให้ดูว่า มันคือง่ามอะไรและทำไมคนถึงไม่ค่อยนิยม แต่นะครับมันเป็นง่ามที่ผมอยากได้มากๆนะ อยากได้มากนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
โอเคเลยนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันนะครับผมขออนุญาตตั้งกล้องมาทางนี้นะครับ นี่นะ โอเคนะ สมัยก่อนที่ผมเคยซื้อหนังสติ๊กเนี่ยครับเมื่อก่อนที่ผมซื้อ แรกๆเลยนานมากแล้วนะ ซื้อโอ้รอของเป็น2 อาทิตย์นะครับของตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามันเป็นของในเมืองไทยนะ ที่ไหนได้ครับของมันส่งมาจากเมืองจีนนู่นนะครับสมัยก่อนเนี่ยพ่อค้าคนไทยอ่ะจะน้อยนะครับน้อยมากนะ หลังๆมานี่หนังสติ๊กนี่หาซื้อได้ตามเมืองไทยได้เลยครับเพราะว่าพ่อค้าคนไทยหลายเจ้านะเขานำเข้ามาขายนะครับ เรื่องของสินค้าเนี่ยรับประกันได้เลยว่า เรื่องของหนังสติ๊กเนี่ยน้อยที่เขาจะโกงนะที่ผมซื้อมาผมก็ไม่เคยโดนโกงนะหนังสติ๊กนะ โอเคนะครับดูว่ามันคือ ง่ามอะไรนะครับแล้วก็เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่นะครับโอ้ อันนี้เป็นลูกกระสุนเหล็ก8 มิลนะครับของที่พี่เขาแถมมานะ แล้วก็เป็นลูกกระสุนดินนะลูกกระสุนดิน8 มิลนะครับ ผมแนะนำนะสำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำให้ซื้อลูกกระสุนดิน8 มิลมาใช้ลองก่อนนะครับเพราะว่า มันมีความปลอดภัยสูงนะครับมัน ไม่รู้8 มิลหรือ9 มิลนะ ลูกกระสุนดิน น่าจะเป็น9 มิลนะครับน่าจะ9 มิลนะ ใหญ่กว่าลูกเหล็กหน่อยหนึ่งมันจะปลอดภัยกว่าเวลาเราได้ง่ามมาใหม่อ่ะบางทีเราจับองศาง่ามไม่เป็นถ้าลูกกระสุนดินแบบนี้มันโดนง่ามนะลูกกระสุนมันจะแตกนะครับง่ามเราจะ ไม่ชำรุดเสียหายนะผมแนะนำมือใหม่นะให้ซื้อลูกกระสุนดินแบบนี้มาใช้นะลูกกระสุนดิน9 มิล ช่วงที่ผมเล่นแรกๆสมัยก่อนยังไม่มีนะครับเพิ่งเห็นมีมา ไม่กี่เดือนเองนะครับเนี่ยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกกระสุนดิน10 มิลนะตัวนี้นะครับ10หรือ11 มิลประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็เป็นเป้านะครับที่ผมขอพี่เขานะครับ เป้า3 เซนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ศูนย์เล็งนะครับศูนย์เล็ง เป็นศูนย์เล็งเป็นประแจต่างๆนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมของมัน แล้วก็ ตัวนี้เป็นยางนะเป็นยางแถมนะครับตัวนี้ไม่ใช่ยางสูตรนะครับ โอ้โหแกให้ยางมา จะเอาไปยิงอะไรครับเนี่ย คือมันหนามากนะครับยางหนามากเลยเนี่ยโอ้ไม่รู้จะไปยิงอะไรนะเนี่ย โอ้ โหยิงอะไรครับเนี่ย <laughs> อันนี้ไม่ใช่ยางสูตรนะครับเป็นยางแถมนะ ยางแถมคือเป็นส่วนมากจะเป็นยางผูกสำเร็จที่เขานำเข้ามานะ เวลาเราดูเราใช้ยางพวกนี้นะยางที่แถมมาพวกนี้ไม่ใช่ยางสูตรเนี่ยเราต้องดูช่วง ตรงที่มัดนะเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับเนี่ยเห็นไหมเขามัดไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่นะ
เขาจะมัดไม่แน่นนะครับให้ดูดีๆนะครับยางพวกนี้ ถ้าจะใช้นะ ให้มัดใหม่นะครับผมแนะนำให้มัดใหม่ น้องใหม่ที่มีปัญหาเอายางพวกนี้ไปใช้แล้วมันขาดหรือมันหลุด ลูกกระสุนโดนมือโดนง่ามเนี่ยครับสาเหตุมันเกิดจาก ยางประเภทนี้แหละเขามัดมาไม่ดีนะพอไปใช้น้องใหม่บางคนไม่รู้นะครับไม่รู้แล้วก็ไม่เคยมีประสบการณ์นะ ก็เอาไปใช้ใส่ง่ามเลยพอยิงยิงยิงปุ๊บยางตรงนี้มันหลุดสิครับ พอมันหลุดปุ๊บวิถีลูกกระสุนมันก็เบี้ยวมันก็เลยไปโดนมือทำให้ได้รับบาดเจ็บ ยางลักษณะแบบนี้ถ้าจะใช้นะครับยางแถมพวกนี้นะให้ดูดีๆนะให้มัดใหม่นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับมาดู โอเคเรามาดูง่ามนะครับดูง่ามนะมันคือง่ามอะไรนะ เป็นง่ามที่ผม อยากได้มากนะ ผมไปถามโพสต์ซื้อในกลุ่มหนังสติ๊กนะครับหนังสติ๊กมือสองอ่ะ ไม่มีนะไม่มีคนปล่อยเลยนะครับ ห่อสินค้ามาค่อนข้างดีมากนะครับ ก็คือ เรื่องของหนังสติ๊กนะมีพ่อค้าขายหลายเจ้านะครับในเมืองไทยก็ไว้ใจได้ทุกค่ายทุกเจ้าแหละครับ หาซื้อง่ายนะครับหนังสติ๊กทุกวันนี้ มีหลายแบบหลายราคาให้เลือกนะ ง่ามตัวนี้เป็นง่ามที่ ราคาไม่แพงมากนะ ราคาไม่ถือว่าถูกแล้วก็ไม่ถือว่าแพงนะครับ นี่ครับนี่นะ โอเคนะครับ ดูชัดๆนะครับ นี่นะ ตัวนี้นะครับ นี่นะ ทำไมผมถึงซื้อง่ามนี้นะครับสังเกตง่ามที่ผมใช้ประจำนะครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับมันจะรับเข้ามือนะผมก็เลย ซื้อตัวนี้มานะครับเห็นไหมครับใกล้เคียงกันมากนะ แต่ งานตัวนี้นะครับมันจะดีกว่านะดีกว่ามากแล้วครับ ลบเหลี่ยมลบคมมานะครับ แต่ มันเป็นสินค้าวัสดุที่ เป็น2ชิ้นนะครับคือไม้กับวัสดุโลหะนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นวัสดุชิ้นเดียวนะครับความถึกทนนะตัวนี้แน่นอนกว่านะครับ แต่ตรงหนีบยางนะครับ เห็นไหมครับหนีบยาง จะสู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้จะดีกว่าตัวใหม่เนี่ยนะครับ การจับนะครับเห็นไหมโอ้เข้ามือนะครับเข้ามือเหมือนกันเลย น้ำหนักค่อนข้างใกล้เคียงนะ ตัวนี้เข้ามืออยู่แล้วนะเพราะว่าเราใช้ประจำเราจะคุ้นชินกับตัวนี้นะ แต่ว่าไอ้ตัวใหม่นี้นะครับเห็นไหม จับ เข้ามือมากนะครับจะเข้ามือสุดๆนะครับ เห็นนะ ตัวนี้นะครับ ถ้าพ่อค้า แต่ละคนเขาก็จะเรียกต่างกันนะ เพราะว่า รหัสสินค้าของพ่อค้าแต่ละคนเขาก็จะเรียกต่างกันนะ ถ้าคนที่เขาเรียกทั่วๆไปก็จะเรียกโป๊ยไก่นะโป๊ยไก่โป๊ยไก่ ไอ้ตัวเนี้ยเขาก็เรียกโป๊ยไก่แต่ไอ้ตัวเนี้ยผมเรียกว่าไอ้เขี้ยวหมูตันนะคือผมเรียกของผมเองว่าไอ้เขี้ยวหมูตันนะ เนี่ยนะครับ โอเคค่อนข้างดีเลยนะครับ สกรูดีมากสวยมากนะครับ โอเคนะ อันนี้นะครับ คือ น้องใหม่นะมือใหม่นะครับ การจริงๆอ่ะ ตอนแรกเราก็คิดว่า เราคง ซื้อถูกๆไว้ก่อนนะจริงๆง่ามนี้มันก็ไม่ได้แพงเกินไปนะครับ เหมือนผมนะ่ะ ตอนแรกผมก็ซื้อง่ามแบบถูกๆมาแล้วครับ พอยิงสักพักเราจะรู้ว่าเอ้ยมันไม่เข้ามือนะ สุดท้ายปุ๊บเราก็เลย พยายามหาง่ามนู่นง่ามนี้มานะ สุดท้ายนะง่ามที่เข้ามือจริงๆของผมคือง่ามนี้นะครับ เป็นง่ามมือสองนะผมซื้อมือสองด้วยนะครับ แล้วทีนี้ ก็เลยมาเห็นง่ามนี้นะมันมีลักษณะที่เหมือนกันเดะเลยนะครับเห็นไหม ผมก็เลยพยายามตามหามันนะสินค้าตัวนี้มันหายไปสักพักหนึ่งนะครับ ซึ่งคนเก่าที่เขามีอยู่แล้วนะเขาไม่ปล่อยนะครับตัวนี้นะ สาเหตุที่เขาไม่ปล่อยเพราะว่ามันจับแล้วมันเข้ามือมากนะครับเห็นไหม สุดยอดจริงๆนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับลองดู ลองประกอบนะ เขาจะมีศูนย์เล็งมาให้นะครับนี่นะ เป็นสกรู นะครับ ถ้าคนที่ เคยเล่นหนังสติ๊กอยู่แล้วก็จะรู้แล้วครับว่าต้องใส่อะไรตรงไหน นี่นะครับ ต้องลองประกอบ มันง่ามศูนย์เล็งเนี่ยเราสามารถใส่ได้ทั้ง เล็งซ้ายแล้วก็เล็งขวานะ ศูนย์เล็งค่อนข้างสวยเลยนะครับเนี่ย โอเค ใช้ได้ใช้ได้นะ เห็นไหมครับเห็นไหม ศูนย์เล็งก็ใช้ได้นะครับสวยสวย อันนี้ ไม่ได้ยอพ่อค้านะ คือสินค้านะมันคือมันสวยสวยถูกใจผมนะมันเป็นง่ามนอกสายตานะครับเป็นง่ามนอกกระแสนะง่ามตัวนี้นะ ซึ่งคนก็ไม่ค่อยนิยมนะสาเหตุที่ไม่ค่อยนิยมส่วนผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ลักษณะของรูปทรงนะ แต่ว่าบอกได้คำเดียวว่า ถูกใจผมมากนะ อันนี้ก็จะเป็น เส้นเล็งตัวนี้นะครับก็จะไปใส่ เอาตัวนี้ใส่นะครับใส่ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยนะผมใส่ศูนย์เล็งเรียบร้อยแล้วนะครับศูนย์เล็งนะ พอดีเขามี2เส้นนะครับจริงๆศูนย์เล็งเนี่ยเราอาจจะใส่ เส้นเดียวก็ได้หรือ2เส้นก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เรานะแต่ว่าผมใส่ไปเลย2เส้นนะครับ2เส้นคู่เลย นะครับโอเค โอเคนะครับ เห็นนะ โอเคนะครับเห็นไหม ก็ ง่ามนั่งง่ามออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีค่อนข้าง จะถามว่าสวยไหมผมว่ามันแล้วแต่คนชอบนะแต่ว่า ส่วนตัวผมชอบนะครับชอบมากนะเพราะว่าการจับนะครับมันจะรับเข้าอุ้งมือเห็นไหม เห็นไหมครับคือมันจะรับเข้าอุ้งมือเต็มๆเลย นะครับนี่เห็นไหม คือผมจะให้ดูเทียบระหว่างสองง่ามนะครับเห็นไหม นะ ไหมครับสองง่ามนี้นะ ตัวนี้นะครับ นี่นะ ถามว่าจับแล้วมันก็รับแต่ว่ามันไม่เต็มนะเห็นไหมฮะไม่เต็มนะ แต่ตัวนี้คือมันจะเต็มเลยฮะเห็นไหม นะครับถามว่าความรู้สึกระหว่างสองง่าม ระหว่างซ้ายกับขวานะ ง่ามนี้นะครับยิงจะไม่เจ็บนะครับยิงยังไงก็ไม่เจ็บเพราะว่ามันจะรับมือนะเห็นไหมครับ นะสุดยอดเลยนะครับเนี่ย เป็นง่ามนอกสายตานะครับเป็นง่ามนอกกระแสที่คนไม่ค่อยนิยมนะแต่ผมอยากจะแนะนำว่าตัวนี้นะครับ ถ้าจะซื้อนะครับซื้อตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้เชียร์ขายให้พ่อค้านะ อันนี้ผมมาพูดตามความรู้สึกที่ผม เคยใช้ง่ามลักษณะนี้มานะ ก่อนนี้ผมใช้ง่ามตัวนี้นะครับเห็นไหม เป็นง่ามประจำของผมแต่มันมีข้อเสียตรงหนีบยางทำออกมาได้ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าทำตำแหน่งหนีบยางออกมาได้ดีเนี่ย ผมว่าตัวนี้ perfect เพราะว่ามันเป็นวัสดุโลหะชิ้นเดียวนะครับชิ้นเดียว ค่อนข้างแข็งแรงนะครับง่ามพวกนี้ถึกทนเลยนะครับ มันจะให้ความรู้สึก สองความรู้สึกสองอารมณ์ในหนึ่งเดียวคือมันจะแข็งแรงเหมือนง่ามเวียดนามถึกทนเหมือนง่ามเวียดนามแต่ว่าจับแล้วมันจะเข้ามือเหมือนง่ามจีนนะ เนี่ยนะครับ ถือว่าคุ้มนะ โอเคเดี๋ยวผมจะ
มีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอาง่ามนี้ไปใส่ยางทดลองยิงให้ดูนะครับ ว่าผลมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันซะก่อนเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันอีกครับ